หญิงสาวคนนี้นะครับคือผู้ที่ทำให้ชาวบ้านซาเลมเนี่ยได้ถูกตัดสินว่าเป็นแม่มด และชาวบ้านเหล่านั้นที่ถูกตัดสินว่าเป็นแม่มดเนี่ยก็ถูกส่งตัวไปลงโทษ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่หมู่บ้านซาเลมในวันนั้น และหญิงสาวคนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวนี้ ไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผม Diamond Phachara
และฝนพัฒนันค่ะ กับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
256 ครับ
EP นี้นะคะเรามาดูเรื่องราวหรือเป็นคดีที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์กันบ้างค่ะเพื่อนๆ และแน่นอนนะว่าในหัวข้อนี้จริงๆฝนเนี่ยก็แอบสนใจอยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วครับในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกอย่างการพิจารณาคดีแม่มดเนาะเราอาจจะเคยได้ยินมาเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองที่มีชื่อว่าซาเลมคือมันถูกเอานำมาสร้างเป็นหนังเนี่ยเยอะมากๆเกี่ยวกับชื่อนี้
ใช่
โดยที่เมืองซาเลมเนี่ยมันจะมีการพิจารณาคดีในช่วงเวลานั้นก็คือมันถูกกล่าวขานกันว่ามีแม่มดอยู่ภายในเมืองและก็เลยทำให้มีการตั้งศาลขึ้นมาที่เรียกว่าศาลพิจารณาคดีแม่มดโดยเฉพาะ
อืม โอ้โฮ
และมันส่งผลทำให้เกิดโศกนาฏกรรมที่เยอะแยะมากมายเลยว่าผู้ที่เป็นแม่มดเนี่ยถูกจับไปลงโทษ
ค่ะ
ใช่และในวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะเข้าไปถึงในเรื่องราวนี้กันนะครับว่ามันมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆของเรื่องราวนี้นั่นก็คือ
อืม
หญิงสาวที่เป็นคนกล่าวหาว่าคนไหนเนี่ยเป็นแม่มด
โอ
ก็คือเหมือนพูดง่ายๆอ่ะเป็นนางตัวต้นเรื่องอะว่าทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นมาเพราะใครหลายๆคนอาจจะเคยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองซาเลมแล้วเนาะเราก็เลยจะมาพูดถึงผู้หญิงคนที่เป็นตัวต้นเรื่องกันบ้าง
้ อา ค่ะ ค่ะ เรื่องราวแค่เกริ่นนี่คือน่าสนใจแล้วนะ
ใช่แล้ว
คะแต่ว่าก่อนอื่นที่เพื่อนๆเนี่ยจะไปฟังเรื่องราวนี้กันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องของพวกเรากันได้นะครับก็จะมีเริ่มตั้งแต่น้องชานมนะครับไปจนถึงน้องชานมแบบเวอร์ชันเบิ่ม
โอ้ถ้าอยากรู้นะคะว่าสติกเกอร์จะน่ารักขนาดไหนต้องสมัครสมาชิก
ใช่แล้วเพราะมันเป็นหนทางง่ายๆที่เพื่อนๆจะสามารถช่วย support ช่องของพวกเราได้เนาะ พวกเราก็จะได้มีกำลังใจในการทำเรื่องราวในทุกๆอาทิตย์แบบนี้นะครับสำหรับรายการลึกลับจับมาเล่าโอเคและสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนในลึกลับจับมาเล่า
ครับ
EP นี้ครับ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมีช่วงเวลาที่ความกลัวสามารถครอบงำเหตุผลความเชื่อผิดๆที่กลายมาเป็นกฎหมายและเพียงคำกล่าวหาที่ไร้หลักฐานก็สามารถเปลี่ยนคนบริสุทธิ์ให้กลายมาเป็นอาชญากรได้นี่คือเรื่องราวของการล่าแม่มดซาเลมหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมันนำความตายไปสู่ผู้บริสุทธิ์หลายสิบคนและสร้างรอยบาดแผลที่ไม่สามารถลบเลือนได้ไปจากหน้าประวัติศาสตร์โดยที่ใจกลางของเหตุการณ์นี้มีชื่อของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจารึกเอาไว้เธอเป็นทั้งเหยื่อและเป็นผู้จุดชนวนของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเธอคนนี้มีชื่อว่า Abigail Williams เราจะต้องย้อนกลับไปนะครับในช่วงปี 1692 ณ หมู่บ้านซาเลมของแมสซาชูเซตส์ในยุคที่ความเชื่อของศาสนาเนี่ยเข้มงวดมากๆ และทุกสิ่งที่ขัดต่อหลักศาสนาคริสต์ถูกมองว่าเป็นอำนาจของซาตาน ผู้คนเชื่อว่าแม่มดเนี่ยมีอยู่จริง และพวกมันแฝงตัวอยู่ท่ามกลางมนุษย์ คือหนึ่งในช่วงต้นปีของปี 1692 เด็กหญิงสองคนที่ชื่อว่า betty parris วัย 9 ขวบ และ Abigail Williams วัย 11 ขวบ ซึ่งเป็นหลานสาวแท้ๆของนักเทศน์ที่ชื่อว่าเลเวเรนซามูเอลแพริสนะครับ ทั้งคู่เริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด พวกเธอกรีดร้องโดยไม่มีสาเหตุ ตัวสั่นอย่างรุนแรง คลานไปกับพื้น พูดจาที่เพ้อเจ้อ และแสดงอาการหวาดกลัวราวกับถูกบางสิ่งตามหลอกหลอนอยู่ แพทย์ประจำหมู่บ้านถูกเรียกมาตรวจสอบ แต่พวกเขาไม่พบโรคทางกายภาพใดๆ คำวินิจฉัยเดียวของโรคที่สามารถให้ได้ก็คือ พวกเธอเนี่ยถูกเวทมนต์ดำเล่นงาน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วซาเลมอย่างรวดเร็ว และในสังคมที่เชื่อว่าปีศาจแฝงตัวอยู่รอบตัวของทุกคน ความกลัวก็เริ่มกลายมาเป็นไฟที่เผาผลาญทุกสิ่ง และเมื่อมีการไต่สวนพวกเธอทั้งสองคนกลับได้รับสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนั่นก็คือ พวกเธอบอกว่าพวกเธอเนี่ยถูกคำสาปเล่นงาน เด็กหญิงทั้งสองคนเนี่ยเริ่มที่จะเอ่ยชื่อบุคคลอื่นๆออกมาว่าใครเป็นคนเล่นงานพวกเธอ ทีทูบา ซาร่ากูด ซาร่าออสบอร์น นี่คือชื่อของเหล่าผู้ถูกเรียกชื่อออกมาโดยเด็กสาวทั้งสองคน ทิทูบ้าเนี่ยเป็นทาสหญิงสาวชาวแอฟริกันแคริบเบียนที่มารับใช้ในบ้านของซามูเอลแพริส ซาร่ากูดเป็นหญิงขอทานที่ถูกมองว่ามีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด ซาร่าออสบอร์นเป็นหญิงสูงวัยที่มีปัญหากับกฎของชุมชน เพียงคำกล่าวหาของเด็กทั้งสองคน ผู้หญิงทั้งสามก็ถูกจับกุมตัวและถูกนำส่งตัวไปขึ้นศาล ภายในไม่กี่สัปดาห์ เหตุการณ์ก็บานปลายออกไปอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อ Abigail Williams และกลุ่มเด็กหญิงวัยรุ่นอีกหลายคน อ้างว่าพวกเธอเนี่ยถูกแม่มดทำร้าย พวกเธอเริ่มที่แสดงอาการเหมือนถูกวิญญาณแม่มดเข้าสิง ระหว่างการพิจารณาคดี พวกเธอล้มลงกับพื้นและกรีดร้องอย่างน่ากลัว และกล่าวอีกว่าเห็นปีศาจ พร้อมทั้งทำท่าทางหวาดกลัวราวกับว่าถูกสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังทำร้ายพวกเธออยู่ เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น เพราะ Abigail Williams ไม่ได้หยุดแค่การกล่าวหา 3 คนแรกที่เล่าไปในตอนแรก เธอและเด็กหญิงคนอื่นๆ เริ่มกล่าวหาผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อมีผู้ถูกกล่าวหามากขึ้น ความหวาดกลัวก็เพิ่มทวีขึ้น หลายคนถูกจับกุมตัวและถูกนำส่งไปขึ้นศาล และการพิจารณาคดีแม่มดที่โหดร้ายก็เริ่มต้นขึ้น ศาลพิเศษถูกตั้งขึ้นเพื่อพิจารณาคดีแม่มดโดยเฉพาะ หลักฐานเดียวที่ใช้ในการตัดสินก็คือ หลักฐานทางวิญญาณ หมายความว่าถ้าผู้ที่ถูกกล่าวหาถูกเห็นในความฝันของผู้ที่อ้างว่าถูกทำร้าย พวกเขาเหล่านั้นก็คือผู้ที่กระทำความผิด หรือพูดง่ายๆก็คือพวกเขาเหล่านั้นคือแม่มดนั่นเอง เมื่อศาลเริ่มลงโทษแม่มดกลุ่มแรก ความหวาดกลัวก็เริ่มทวีรุนแรงขึ้น ผู้คนเริ่มสงสัยกันเอง ผู้คนเริ่มหวาดกลัวกันเอง ครอบครัวก็เริ่มแตกแยก บางคนถึงกับใส่ร้ายกันเอง เพียงเพื่อที่จะปกป้องตัวเอง ไม่ให้ตัวเองถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ไม่มีใครสามารถหนีไปจากที่นี่ได้ หากคุณถูกกล่าวหาที่นี่ คุณมีเพียงแค่2ทางเลือก 1. ยอมรับว่าตัวคุณเองเป็นแม่มดและชี้ตัวผู้อื่น 2. ปฏิเสธแล้วก็ถูกตัดสินให้ประหาร วันที่ 19 กรกฎาคมปี 1692 แม่มดกลุ่มแรกที่ถูกแขวนคอก็คือซาร่ากูดและซาร่าออสบอร์นนั่นเอง พวกเธอพยายามจะยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ก็ไม่มีใครรับฟังพวกเธอ เดือนต่อมา john proctor หนึ่งในชาวบ้านที่พยายามเปิดโปงการโกหกของเด็กๆทั้งสองคน ก็ถูกจับกุมตัว แต่ในที่สุดเขาเนี่ยก็ได้ถูกแขวนคอ เพราะว่าเขาเนี่ยทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับคนในหมู่บ้านในเดือนสิงหาคม Abigail Williams และกลุ่มเด็กหญิงยังคงกล่าวหาผู้คนภายในซาเลมมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเธอเริ่มแสดงอาการที่ถูกปีศาจเข้าสิงในศาล กรีดร้องล้มลงกับพื้น หรืออ้างว่าเห็นเงาดำของแม่มดเนี่ยลอยอยู่บริเวณรอบๆ เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่พวกเธอเคยทำ นั่นจึงทำให้มีผู้คนถูกจับกุมตัวมากขึ้นอีก ภายในระยะเวลาเพียงแค่1ปี มีผู้คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดมากถึง 200 คน และถูกประหารไปมากถึง 20 คน โดยที่ 19 คนเนี่ยถูกแขวนคอ และอีกคนนึงถูกทรมานจนกระทั่งจากไป แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มมีผู้คนที่จะเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆแล้ว Abigail Williams เนี่ยเธอได้ถูกแม่มดเข้าสิงจริงหรือเปล่า ถึงแม้ว่ามันก็จะดูสายเกินไปหน่อยที่มีผู้คนเนี่ยจากไปจากการที่ถูกตัดสินไปจำนวนมากแล้วก็ตาม พอมาในช่วงปลายปี 1692 การล่าแม่มดเนี่ยได้ถูกเริ่มมองว่าเป็นเรื่องที่งมงาย ศาลพิจารณาคดีแม่มดได้ถูกปิดลง ผู้ถูกคุมขังหลายคนได้รับอิสรภาพ แต่ Abigail Williams เนี่ยก็ได้หายตัวไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างไร้ร่องรอย ไม่มีบันทึกว่าเธอหายตัวไปไหน เธอหนีไปได้อย่างไร บางแหล่งเนี่ยเชื่อว่าเธออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือไม่ก็แอบซ่อนตัวเพื่อที่จะหลบหนีจากสิ่งที่เธอเคยทำ เพราะว่าหลังจากช่วงปี 1692 เนี่ยเริ่มมีหลายๆคนเชื่อแล้วว่าการที่เธอกล่าวหาผู้คนมันคือสิ่งที่เธอเนี่ยแต่งเรื่องขึ้นมาเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนจากไปแล้ว แต่นี่เองก็เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายที่หลีกหนีไปไม่ได้ว่าจากคำกล่าวหาของ Abigail Williams ส่งผลทำให้มีชาวบ้านในซาเลมเนี่ยได้ถูกพิจารณาคดีในศาลแม่มดอย่างโหดร้าย และนี่เองก็คือเรื่องราวของ Abigail Williams
การล่าแม่มดซาเร็มในสมัยนั้นนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นบทเรียนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์เลยแหละที่มีการจารึกไว้นะแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เลยที่สามารถยืนยันถึงการใช้ความหวาดกลัวนะคะอยู่เหนือเหตุผลก็จะสามารถที่จะสร้างหายนะให้กับเมืองนั้นๆได้แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะใน part ของฝนเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาวิเคราะห์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกันนะคะว่ามันส่งผลกระทบอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยค่ะนั่นก็คือใน ผลกระทบในเรื่องของข่าวลือนะคะ แน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันแสดงให้เห็นถึงอำนาจของข่าวลือนะที่มันกระจายออกไปเป็นวงกว้าง แล้วถึงขั้นที่สามารถที่จะชี้นำทิศทางของสังคมได้เลยแหละ อย่างในกรณีนี้เนี่ยเพียงแค่ข่าวลือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะระบุได้ว่าใครเนี่ยเป็นแม่มด ต่างคนต่างก็เชื่อไปแบบนั้น แล้วก็ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยถึงขั้นจะต้องถูกใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็กลายไปเป็นคนผิด และอย่างที่บอกไปนะคะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่แสดงให้เห็นถึงระบบยุติธรรมในสมัยก่อนด้วย ในอดีตเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองดูเรื่องราวที่เดมอนเล่ามาเนี่ยดูเหมือนกับว่าศาลเนี่ยแทบจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับหลักฐานเลยนะคะเพราะแค่มีเด็กชี้ว่าใครเนี่ยน่าจะเป็นแม่มดเนี่ยศาลก็ตัดสินไปแล้ว และถ้าหากว่ายิ่งเจ้าตัวที่ถูกป้ายสีนะคะว่าหรือถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดปฏิเสธเนี่ยมันยิ่งทำให้ศาลเนี่ยเชื่อเข้าไปอีกว่าคนคนนั้นเนี่ยคือแม่มดตัวจริง ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าระบบยุติธรรมในสมัยก่อนเนี่ยโหใช้ไม่ได้เลย และผลกระทบด้านที่3ค่ะ นั่นก็คือมันก็จะมีคนตั้งคำถามนะคะว่าสุดท้าย Abigail Williams เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นผู้กระทำกันแน่ เพราะว่าถ้าหากว่ามองในมุมมองว่าอาบิเกลคือเหยื่อ จริงๆแล้วเธอเป็นเพียงแค่เด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้นที่อาจจะถูกสังคมเนี่ยบีบบังคับหรือกดดัน แล้วมันทำให้เธอเนี่ยจะต้องแบบป้ายสีหรือต้องจี้ไปที่คนใดคนหนึ่งเพื่อหาว่าใครเนี่ยคือแม่มด ถ้าหากว่ามองในมุมมองของเหยื่อ เธอก็น่าสงสารอยู่ แต่ถ้าหากว่ามองในมุมมองของผู้กระทำเนี่ยเรียกได้ว่ามันโหดร้ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเด็กคนนึงเนี่ยสามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายคนในหมู่บ้านได้ และว่ากันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันมีคนถูกตัดสินเนี่ยมากกว่า 200 คนเลยทีเดียว เพียงแค่ในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้น ซึ่งไม่แน่ว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะใช้เรื่องนี้นะคะไว้เป็นอาวุธสำหรับกำจัดศัตรูหรือใครก็ตามที่เห็นต่างกับฝ่ายของตัวเองก็เป็นได้ แต่เพื่อนๆมาฟังจนมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็คงจะคิดตามได้ใช่ไหมคะว่าเหตุการณ์ของการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยแม้ว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะผ่านไปแล้วกว่า 300 ปี แต่เหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยมันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกัน หรือการโยนความผิดทางการเมืองต่างๆ ก็มีให้เห็นกันอยู่ทั่วไป แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ย้อนกลับมาที่ตัวของเด็ก ย้อนกลับมาที่ตัวของ Abigail Williams กันบ้างนะคะ ซึ่งว่ากันว่าถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นเนี่ยหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายต่างๆแล้ว มันก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดค่ะว่า เธอเนี่ยหายไปไหน แต่มันก็มีบางบันทึกนะคะที่ระบุไว้ว่าในช่วงปี 1692 เนี่ยว่ากันว่า Reverend Parris ก็คือนักเทศน์ณตอนนั้นนะคะได้มีการพาตัวอาบิเกลรวมถึงลูกสาวของตัวเองเนี่ยได้ย้ายหรือว่าหนีไปอยู่ที่อื่นก่อนนะคะเพื่อป้องกันเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในตอนนั้นในช่วงที่มีการพิจารณาคดีอยู่แล้วหลังจากนั้นนะคะเรื่องราวที่มีการถูกบันทึกไว้นะคะของเด็กเนี่ยก็หายไปนะแต่ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งอะคะได้กล่าวถึงไว้เหมือนกันค่ะซึ่งหนังสือเล่มนั้นนะคะมีชื่อว่า The Salem Witch Trail นะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะถูกเขียนโดยตัวของจอห์นเฮลค่ะแล้วก็มีการระบุไว้ส่วนหนึ่งนะคะว่ามีข่าวลือว่ากันว่าอาบิเกลเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะว่าหลังจากที่มีการพิพากษาคนในหมู่บ้านว่าเป็นแม่มดเนี่ยกว่า200คนเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นว่าอาบิเกลเองเนี่ยก็ต้องประสบพบเจอกับอาการหลอนต่างๆมากมายนะจนไม่สามารถที่จะแบบใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วและว่ากันว่าเสียชีวิตก่อนที่จะอายุครบ17ปีด้วยซ้ำและยิ่งไปกว่านั้นค่ะจอห์นเฮลหรือว่าคนเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ได้มีการเล่ารายละเอียดซึ่งเขียนในลักษณะที่กำกวมนะคะว่าจะต้องทนทุกข์แล้วก็ทุกข์ทรมานจากอาการชั่วร้ายซึ่งอาการชั่วร้ายของคนในสมัยนั้นเนี่ยก็ตีความได้ว่าอาจจะมีวิญญาณร้ายมาหลอกหลอนมีปีศาจมาเข้าสิงหรือแม้แต่แบบวิญญาณร้ายที่แบบมารบกวนนะในการใช้ชีวิตนะคะ เขาบอกว่าไออาการเนี่ยมันก็รบกวนเด็กที่มี ความสามารถพิเศษอันเนี้ยมารบกวนเด็กสาวคนหนึ่งจนกระทั่งเสียชีวิตไปเลยแต่ทีเนี้ยไอ้ตรงประโยคนี้ค่ะคนอ่านหลายๆคนเนี่ยเขาก็ตีความว่าน่าจะเป็นตัวอาบิเกลเนี่ยแหละเนาะแต่ก็มีบางส่วนนะคะที่เขาก็ให้ตีความแล้วก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าคือมันไม่สามารถที่จะฟันธงได้ 100% ค่ะว่าเด็กที่เสียชีวิตจากโดนอาการชั่วร้ายหลอกหลอนเนี่ยจะเป็นอาบิเกล 100% หรือไม่หรือเป็นเด็กคนอื่นที่มีความสามารถเหมือนกับอาบิเกลและปรากฏว่าหลังจากที่ไปชี้เป็นชี้ตายคนอื่นแล้วตัวเองเนี่ยจะประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้จนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรแต่ว่ากันว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยตีความว่าคนที่คนเขียนหมายถึงอ่ะเด็กที่ว่าหรือหญิงสาวที่ว่านั้นน่ะน่าจะเป็นอาบิเกล แต่ไม่ว่าเหตุการณ์ในอดีตนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะลงเอยเรียงไงก็แล้วแต่แต่ก็จะมีนักประวัติศาสตร์นะคะที่ต่างก็ ตั้งคำถามถึงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่น่าสลดหรือเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเหล่านี้ค่ะว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวอาบิเกลและเด็กคนอื่นๆจู่ๆเนี่ยมีอาการอะไรบางอย่างแล้วก็ออกมาไล่ล่าแม่มดโดยนักวิจัยนะคะที่พยายามที่จะแกะต้นตอของสาเหตุนี้เนี่ยต่างก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็มีความเห็นในลักษณะที่ว่ามันอาจจะเป็นอาการตื่นตระหนกหมู่ก็เป็นได้จนกระทั่งเห็นภาพหลอนหรือมีความรู้สึกหรือมีประสบการณ์ร่วมกัน แล้วก็เห็นคล้อยตามไปในทิศทางเดียวกัน มันก็เลยทำให้แบบไปชี้เป็นชี้ตายคนอื่นๆได้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ถ้าเราลองมาวิเคราะห์ตัวเด็กหรืออาบิเกลคนนี้เนี่ย ในตอนนั้นเองเนี่ย ก่อนที่เธอจะมามีบทบาทสำคัญในการชี้ตัวว่าใครเป็นแม่มด จริงๆเธอก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งเท่านั้นเองนะที่มีฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรทางสังคมค่ะ แต่ดูเหมือนกับว่าหลังจากที่เธอมีความสามารถอะไรบางอย่างชี้เป็นชี้ตายคนอื่นเนี่ยจู่ๆนะคะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าบทบาทของเธอในสังคมเนี่ยมันก็พลิกชั่วข้ามคืน จากคนที่ไม่มีตัวตนเลยกลับกลายเป็นคนที่มีความสำคัญของชุมชนของหมู่บ้าน แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีอำนาจขึ้นมา โดยก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าเธอเนี่ยทำแบบนั้นไปทำไม แต่ถ้ามันก็น่าคิดอยู่นะคะว่าถ้าหากเธอทำแบบนั้นเพื่อต้องการที่จะให้ตัวเองมีอำนาจหรือว่าแบบมีความสำคัญอะไรบางอย่างหรือมีบทบาทสำคัญอะไรบางอย่างต่อสังคมเนี่ยก็ว่ากันว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าเธอเนี่ยก็ทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันไม่ได้เพียงแค่เธอมีบทบาทสำคัญณช่วงเวลานั้น แต่มันมีความสำคัญถึงกระทั่งหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้เลยทีเดียวว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำให้เกิดการล่าแม่มดในซาเลม แล้วก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของอเมริกาอีกด้วย แล้วเรื่องราวนี้เนี่ยก็จบลง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟัง
ใช่แล้วนะคะ และอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะว่าใครๆเนี่ยหรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินเรื่องเล่าของเมืองนี้แล้วนะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าจับแม่มดมา แต่จริงๆอะเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ เพราะว่าจากจำนวนเหยื่อที่ถูกนำมาพิจารณาคดีว่าเป็นแม่มดหรือเปล่าเนี่ยเป็นจำนวน100-200คนเลยอะ
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วศาลเนี่ยก็เชื่อถือเพียงแค่แบบเด็กคนหรือ2คนที่แบบเป็นคนชี้เป้าแค่นั้นเองอะแต่มันก็มีความน่าสนใจละค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่ฝนได้บอกไปนะคะว่ามันก็แสดงถึงอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของความยุติธรรมอะเนาะที่เชื่อโดยที่ไม่มีหลักฐาน อันนี้มันก็เป็นอีกอันนึงที่ถ้าเราอยู่ในยุคนั้นเนี่ยเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แถมยังยิ่งปฏิเสธเนี่ยก็ยิ่งถูก
อืม
confirm อีกว่าคุณเนี่ยเป็นแม่มดนะ มันเป็นอะไรที่ร้ายกาจมากๆเลย แต่ในขณะเดียวกันค่ะ
อืม
อีกมุมนึงเนี่ยนะ ถ้ามองว่าเด็กคนนี้เนี่ยหรืออาบิเกลของเราอะถ้าเขาไม่ใช่ตัวต้นเรื่องจริงๆล่ะ ถ้าเธอไม่ใช่ตัวต้นเรื่องจริงๆล่ะ แต่เธอเป็นเหยื่อล่ะ ที่อาจจะเป็นตุ๊กตาที่ถูกใครก็ไม่รู้ชักใยอะ เพื่อแบบทำให้มันเกิดผลประโยชน์อะ อย่างแบบใครที่ไม่ได้อยู่ข้างตัวเองก็ชี้ไปเป็นแม่มดอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้มุมมองเนี้ยมันก็คิดได้เหมือนกัน
คือถ้าดูแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่านักเทศน์ที่ เป็นพ่อของเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เขาก็อาจจะเอาประเด็นของเรื่องการเป็นแม่มดเนี่ยเอามาตัดสินลงโทษแบบคนที่เป็นคนรับใช้ก่อนถูกไหมเพราะหนึ่งในนั้นก็คือคนรับใช้เนาะที่ถูกกล่าวหากลุ่มแรกเนี่ยอาจจะแบบไม่ชอบไงแล้วไม่รู้จะกำจัดยังไงก็เลยหาทางใส่ร้ายไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็พอเห็นว่าวิธีนี้ได้ผลน่ะมันก็เลยทำให้ว่าใครที่เห็นต่างก็ถูกนำไปเป็นแม่มดกันไปหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะ มันหมายถึงเป็นการใช้อำนาจเรื่องของความกลัวมาแบบครอบงำคนทั้งเมืองอะ
อืม
โดยที่แบบไม่มีเหตุผลด้วยซ้ำอะ
อันนี้ก็คือที่มาของคำศัพท์ที่เขาเรียกว่าล่าแม่มดไง
เออใช่ๆๆ
เพราะว่า ล่าแม่มดในที่นี้หมายถึงว่าการที่เราไปลุมกันสาปใครสักคนหนึ่งในโซเชียลเนาะหรือในชีวิตความเป็นจริงก็ได้ว่าเขาเนี่ยทำผิดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วไปลุมประณามเขาจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตอยู่บนสังคมไม่ได้เพราะโดนแบบลุมกันเยอะเกินไปก็เลยเอาคำว่าล่าแม่มดเนี่ยเอามาจากนี่ไง
อืม อืม น่ากลัวนะจริงๆนะคะเพื่อนๆมันก็
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกไปอะเนาะว่าอย่างใน part ของฝนจริงๆมันก็เป็นส่วนขยายของเนื้อเรื่องแล้วอะนะคะแต่ที่พูดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าเหนือกว่าความเป็นจริงเลยเพราะอย่างว่านะเหตุการณ์ที่มีการใส่ร้ายป้ายสีกันหรืออะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยผ่านมา300ปีแล้วก็ยังมีอยู่เลยอะ
อืม อืม
เออ
ใช่แล้วก็ถือได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่พวกเรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังเนี่ยอย่างในคดีนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความงมงายบวกกับความไม่ยุติธรรมแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าอะไรคือเกณฑ์ในการตัดสินนะว่าเขาเป็นแม่มดจริงๆ
นั่นน่ะสิหลักฐานก็ไม่มีด้วย
เออ ใช่แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นโศกนาฏกรรมในหน้าประวัติศาสตร์เราก็อาจจะไม่ได้ไปเจาะลึกลงไปในการพิจารณาคดีแม่มดเนาะเพราะเราแค่อยากจะนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับของน้องอบิเกลกับเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นเนาะว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงและ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับคดีซาเลมนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากใครกันแน่
ใช่
ก็เลยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้เนาะก็ถ้าใครที่คิดเห็นยังไงก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะช่วยกันสมัครสมาชิกมา support พวกเรากันได้
ใช่แล้วค่ะมา support เราเยอะๆนะคะเราจะได้มีกำลังใจนะในการทำคลิปดีๆนะคะออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันในทุกๆอาทิตย์ค่ะ
ใช่แล้วครับรายการลึกลับจับมาเล่าของพวกเราเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามได้ในทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับจะพยายามลงให้ตรงวันถ้าอย่างช้าสุดก็อาจจะเป็นวันจันทร์วันอังคาร
โอเคปักหมุดรอได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องวิ่งเที่ยวฟัดของพวกเรานะครับตอนนี้เนี่ยใน YouTube เรากำลังปั้นอีกช่องเนาะ
อืมใช่
ชื่อวิ่งเที่ยวฟัดภาษาไทยเลยเป็น vlog เกี่ยวกับเที่ยวของพวกเราเนาะเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ตอนนี้เรากำลังลงเกี่ยวกับทริปฮอกไกโดที่เพิ่งไปมานั่นเองลงไป
ค่ะ อู
EP นึงแล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงจะลงอีก
้
EP นึง
ได้เลยรับรองว่าสนุกแน่นอนอืม
ฝากไปติดตามกันด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจะลากันไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะและก็อีกอันนึงอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะเป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือไม่เป็นก็ตามเนาะบางคนอาจจะพลาดคลิปพวกเราที่ลงกันในทุกๆอาทิตย์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ
ใช่แล้วครับ และสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ